สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับศุกร์ที่ 27 พฤษภาตุลาคมครับ 2566 ลงวันลงเดือนลงปีอีกแล้ว 27 ตุลาคมแล้วนะจะหมดวันเดือนปีของตุลาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะสิ้นปีแล้วด้วยโอ้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะผลิตภัณฑ์ที่คนไทยเป็นเจ้าของครับอันดะบรรเทาอาการ หวัด คัดจมูกนะแล้วก็วิงเวียนเป็นลมแมลงสัตว์กัดต่อยนะเปิดแล้วปาดแค่นั้นเองนะ ใช้ง่ายๆครับแล้วก็มีส่วนผสมของตัวของ เกล็ดใบสะระแหน่ครับ ยูคาลิปตัสนะการบูรและก็พิมเสนซึ่งแต่ละตัวนี้จะเป็นเรื่องของระบบหายใจเรื่องความเย็นความสดชื่นนะครับ พูดง่ายๆคือช่วงนี้ถ้าอากาศร้อนๆก็ป้ายคอป้ายขมับขึ้นรถขึ้นเครื่องบิน <laughs> ประมาณนี้นะติดตัวไว้ก่อนนอนใช้ทาที่หน้าอก ลองใช้แล้วครับโอ้โหดีมากๆจริงๆนะ ซื้อใช้เองก็ได้ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ท่านที่เคารพก็ได้นะครับ140 บาท ต่อ1ขวดนะครับแล้วก็ส่ง30 บาทนะน้ำมันสมุนไพร ตราดอกโมก3 <laughs> บางปะมาสุพรรณบุรีเช้านี้ยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่มั้งเนี่ยอ่ะต้องจัดหน่อยเม็ดฟูครับเพื่อกระตุกอารมณ์กระตุกร่างกายหน่อย สีสวยมากเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ก็บูมดีแดกเนาะติดต่อกันได้ เขาบอกว่าเล่นดีจนเป็นเหตุ <laughs> เล่นดีจนเป็นเหตุ ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นครับพี่กราเบียนเชซุสของเรานี่เองนะครับโอ้โหหลังจากที่ โชว์ฟอร์มโดยเฉพาะในแมตช์ล่าสุดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบอลใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้วยใหญ่ๆก็จะมีคนที่จับตามอง ถ้วยใหญ่มีการถ่ายทอดสดแล้วก็ได้รับความสนใจ จาก ฟุตบอลแท้ทีมฟุตบอลทีมอื่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะหลายคนถึงอยากที่จะลงแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการกลุยทางให้กับทีมใหญ่ให้ได้เห็น เนี่ยคือสิ่งที่ทำไมนักเตะ ที่ไปเตะค้าแข้งในยุโรปถึงอยากมาอยู่กับทีมที่ มีโอกาสที่จะได้เล่นบอลถ้วยใหญ่ นะครับนอกจากได้แสดงฝีมือแล้วมันยังเป็นโอกาสที่จะให้ทีมอื่นๆดังๆอื่นได้เห็นฟอร์มด้วยถ้าไปเล่นถ้วยเล็กบางทีก็อู้ถ่ายทอดบ้างไปถ่ายทอดบ้างนะ <laughs> แต่คนนี้อย่าเพิ่งมาแตะต้องอะไรเราเลยนะครับ มีข่าวลือหนาหูเลยว่า เรอัลมาดริดครับสโมสรราชันชุดขาวจาก สเปนนะแล้วก็เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาส่งแมวมองทั้งสองทีมมาจับจ้องมองกาเบรียลเชซุสครับโอ้โห <laughs> เขาบอกว่าเล่นดีจนเป็นเหตุนะ บอกเลยบอกว่าตอนนี้ทั้งเรอัลมาดริดและก็ทั้งบาร์เซโลนาเนี่ยสองทีมจากลาลิก้าครับกำลังส่งแมวมอง มาจับตาดูฟอร์มของ ศูนย์หน้าวัย 26 ขวบของ Arsenal ครับทีมชาติบราซิลคาเบียนเชซุสครับโดยที่ทั้งสองทีมครับมีความต้องการที่จะเพิ่มตัวเลือก ในแนวรุกของทีมทั้งคู่เลยแล้วก็ ฟอร์มของคาเบียนเชซุสณเวลานี้กำลังดีวันดีคืนทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งครองบอลทั้งลงมาล้วงบอลเองนะตอนนี้ถือว่ากำลังคืนฟอร์ม ที่เคย เป็นอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับสำหรับคาเบียนเจซุสเดี๋ยวก็ต้องลองตามดูแล้วกันว่า ทั้งสองทีมนี้จะเอายังไงแล้วก็ Arsenal จะเอายังไงแต่ว่าตอนนี้พูดตรงๆนะอย่าเพิ่งมายุ่งกับทีมคุณเลย <laughs> นะขอใช้งานขอกลุยทางก่อนอย่าเพิ่งมีอะไรมาทำให้นักเตะเสียสมาธิเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้นักเตะเอง มีความสุขนะมีความสุขกับ สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับมีความสุขกับตัวเองฟอร์มที่ดีมีความสุขกับทีมที่กำลังมีผลงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นเดี๋ยวก็ลองฟังข่าวนะมันเป็นที่น่าสนใจอยู่แล้วครับและอย่างหนึ่งพวกข่าวพวกเนี้ยพวกสายข่าวต่างประเทศก็มักจะเอามาเล่นกันนะก็ยังไม่มีเสียงตอบรับอะไรจากของเราด้วยเพียงแค่มีข่าวว่าแมวมองแต่เผอิญมันเป็นแมวมองของสองทีมดังไง <laughs> เป็นสองทีมดังอันดับหนึ่งอันดับสองของสเปนก็เลย ผู้สื่อข่าวก็เลยมาแหมประมาณนี้นะครับ ในรายของแอรอนแลมเดลนะแอรอนแลมเดลเมื่อวานนี้พูดไปแล้ว นะครับยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นในกอไผ่นะ ยืนยันว่าตอนนี้ นักเตะโอเคมีความสุขกับสถานการณ์ของปัจจุบันนะครับเพราะบอกแล้วว่าไม่ว่าจะได้ร่วมลงแข่งขันหรือไม่หรือว่าจะต้องนั่งเป็นตัวสำรอง เขาเองเขาก็พร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะช่วยทีม อย่างสุดกำลังความสามารถนะครับไม่มีข่าวหลุดอะไรออกมาครับอันนี้เป็นข่าวที่สำนักข่าวไปโยงมาเองนะบางทีไปจับภาพอะไรเดียวนั่งเหงาเงาคนเดียวแล้วก็เอามาตีข่าวพอมาตีข่าวเสร็จปุ๊บพวกเราก็มาเล่นกัน โอ้ยแรมเดลย้ายแน่นอนอย่างนี้ครับโอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไงมีความผิดอะไรถึงได้ ถูกทำโทษแบบนี้ รักมาก โอ้ยผมก็รักทุกคนละครับ <laughs> รักบอลนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โค้ชอยู่ที่พี่มิเกล อาร์เตต้าเพราะว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาจะเห็นหมดเลยว่าตอนนี้แมตช์เนี้ยเดี๋ยวจะลงจะเจอใครและควรจะเอาใครลงใครที่จะมาช่วยบิ้วเกมใครที่จะมาช่วยต่อเกมให้ดีให้เรามีคนมากกว่าคู่ต่อสู้ในการที่ผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่จะออกมาบิ้วเกมเนี่ยทำให้เรามีคนมากกว่า นะเรามองดูดีๆนะครับทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ตรงนี้นะแล้วก็ไม่มีข่าวอะไรจาก Arsenal เลยทุกอย่าง นะเป็นการคิดไปเองพอไปคิดไปเองปุ๊บมันก็เลยเป็นอุปทานหมู่ไง <laughs> ถามว่า มีหลายคนบอกลายย่าเป็นคนสเปนเป็นคนชาติเดียวกันกับอาร์เตต้าโอ้ยคิดได้ไงอะ <laughs> ไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ดูสถานการณ์ณตอนนั้นโอเคดาวิด รายามีฟอร์มที่ แสดงความผิดพลาดเดี๋ยวมาดูว่าพี่มิเกลเตต้าจะทำไงมันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะเรื่องของการตัดสินใจของโค้ชนะว่าเขาต้องเอาคนที่ดีที่สุดคนที่พร้อมที่สุดแต่ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อแรมเดลได้ลงแรมเดลก็ลงทำหน้าที่ได้ดีนะแรมเดลก็เคยมีความหวือหวาครับเคยมีหลุดลูกหลุดจำได้ไหมหรือยืนผิดตำแหน่งอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ผู้รักษาประตูนะมันจะเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดทองหลังพระ มันเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ ถ้าพลาดคือเสียประตู นึกออกไหมถ้าพลาดคือเสียประตูแต่ถ้ากองหน้าเนี่ยได้บอลแล้วถ้าพลาดคือไม่เสียประตูไงยิงทิ้งยิงขว้างสไลด์ หนึ่งหลาหลุดกรอบ เขาก็จะไม่ค่อยจำกันเพราะเวลายิงประตูได้ตู้มเอ๊ะนึกออกปะมง โล่งๆเลยคาน ก็จะไม่ค่อยนั่นแต่พอยิงประตูได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกลืมหมดแต่ถ้าเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันภาพจำ มันภาพจำ ดูง่ายๆเดวิด โอนาน่าของแมนยูเมื่อวันก่อนนี้ช่วง 2-3 แมตช์เป็นยังไงครับโอ้โห โดนด่าเละเทะเลย โดนด่าเละเทะเลย ผิดพลาดเยอะมากถูกป่ะ ทั้งบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งพรีเมียร์ลีกถูกหูยิงลูกที่ตรงเป็นตรงปัดก็ปัดไม่ออกจะปัดก็ปัดไม่อะไรเงี้ยลูกปัดก็ควรไม่ปัดลูกล้มก่อนโดนยิงอะไรสารพัดโดนด่าเลย แต่เมื่อวันก่อนเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับโคเปนเฮเกนเป็นไงครับ เซฟอุตลุดและมานาทีสุดท้ายแม่งเซฟจุดโทษตอนนี้เป็นฮีโร่ไปเลย เป็นฮีโร่ไปเลย เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การเชื่อมั่นไว้ใจโค้ชเอริก เทนฮากโดนด่าป่ะ โดนด่ามากๆเลยโอ้โหผิดพลาดอย่างนี้ยังเอาลงอีกเอาสำรองลงหาตัวใหม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่โค้ชยังมีความเชื่อมั่นกันยังมีความเชื่อมั่นไงและดาวิด รายาโอเคครับมีความผิดพลาดแต่มันยังไม่ผิดพลาดขนาดเสียประตูเพราะนั้นพี่ปิเกต้ายังคงนี่อยู่สิ่งที่แอรอนแรมเดลจะต้องทำได้คือตั้งหน้าตั้งตาฟิตซ้อม เราไม่รู้หรอกครับว่า ในสนามซ้อมมันเป็นยังไง เขา happy ก็ได้ <laughs> คือเข้าใจในความเป็นมืออาชีพอะ เราต้องเข้าใจในความเป็นมืออาชีพ อย่าไปมโนเองพอมโนเองมันก็จะ1 2 3 4ต่อยอดไปเยอะโอ้โหนั่นมันเรื่องแต่เป็นเรื่องแบบเลวร้ายนะเพราะฉะนั้นสู้ถึงใจปล่อยพี่มิเกลเตต้านะเทลลี่อองลีครับมาวันก่อนนี้สัมภาษณ์และบทสัมภาษณ์เขาดีมากๆนะ เทลลี่อองลีให้สัมภาษณ์ กับ Arsenal News ครับเขาบอกเลยบอกว่าเฮ้ยคุณเชื่อไหม เราอะบุกไปชนะเซวิลย่าทีมโคตรเก่งของสเปนนะมิเกลเตต้าควรได้รับ ความชื่นชมมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่เทเลียนีบอกนะครับการเล่นนอกบ้านเนี่ย มันเป็นอะไรหลายอย่างที่มันเป็นปัจจัยไม่เอื้อกับทีมเราเลย ตั้งแต่ลงสนามไปจนถึงอยู่ในสนาม ทั้งรอบบรรยากาศรอบสนาม จนไปถึงในสนามทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เป็นใจให้กับเราหรอกนะ Arsenal เองรวมถึงมิเกล อาร์เตต้าควรจะได้เครดิตให้มากกว่านี้จากชัยชนะที่มีต่อเซบีย่าครับ ทุกสิ่งอย่างนั้นเกิดขึ้น คุณลองดูเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างการเล่นในเอมิเรตการเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดการเล่นในเอติฮัดมันจะต่างกันไปเลยเมื่อคุณมาเยือน สเปน นะเขาบอกเลยการเล่นกับเซบีย่ามากกว่าที่หลายๆคนเจอทีมอ่อนๆในยุโรปเขาพูดอย่างนี้นะ ผมคิดว่า ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พวกเราทำนะครับมันเป็น character ของผู้ที่ต้องการจะเป็นผู้ชนะ และในวันนี้คุณชนะเกมนอกบ้านในยุโรป มันจะเป็นผลดีกับทีมและ ควรจะได้รับเครดิตชื่นชม มากกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่เทลลี่องลีนะครับอดีตนักเตะของเราชุดไร้พ่ายนะรองแชมป์ UCL ด้วยนะแชมป์โลกโอ้โหแชมป์ยุโรปครบครันเลยสำหรับ พี่คิงเทลลี่องลีของเราครับให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเป็นการให้เครดิตพี่มิเกลเดต้าแหละนะอีกคนนึงที่เก่งแล้วก็เป็นมือขวาของพี่มิเกลเดต้ามานะครับตั้งแต่เริ่มมาเข้าทำงานเลย เก่งจนกระทั่งตอนนี้มีทีมดังนะครับในฮอลแลนด์ก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ทำท่าเลเลมีข่าวมาครับจากเนเธอร์แลนด์ครับ เปิดเผยมาแล้วครับว่าตอนนี้ทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ วางตัวพี่อัลเบิร์ตสตาลเฟนเบิร์กเนี่ยคนนี้ผมชอบอ่านผิดจะเป็นสตาฟเฟนเบิร์กเลยสตาลเฟนเบิร์กนะครับ ซึ่งเป็นมือขวาของพี่มิเกลต้า มาเป็นกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่กำลังว่างอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับและล่าสุดเมื่อคืนรู้สึกแพ้ อะไรอีกนะในบอลยุโรปเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็แพ้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับ ตัวอาแจกเนี่ยเพิ่งปลดตัวมาริสไตล์ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยผลงานย่ำแย่มากๆเลยสตาร์ท9นัดแรกพี่แกจมบ๊วย9นัดแรกนี่จมบ๊วยเลยนะครับในลีกไอตัวของเอเรเดวิซี่ของฮอลแลนด์นะแล้วก็ตอนนี้สโมสรกำลังหาตัวแทนใหม่อยู่ เคยมองไปที่ตัวของมิเชลฟันเดอร์คาร์ของที่เป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากอ่ะที่หัวเด่งๆพร้อม <laughs> ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเป็นคู่แฝดกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวของผู้ช่วยของเทนฮากก็ปฏิเสธมาแล้วว่าไม่ไปอันนั้นมีการติดต่อกันแล้วไม่ไปเพราะเขาเป็นฮอลแลนด์เหมือนกันใช่ไหมเขาบอกไม่ไปขอช่วยเทนฮากก่อนนะครับก็เลยหลังจากที่ พลาดตัวแฟนเดอร์ครับตอนเนี้ย สำนักข่าวของฮอลแลนด์ก็คือตัวของ เอลโกมีนดักรัสนะครับได้ ตีข่าวเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ <laughs> เขามาสนใจตัวสตาเฟนเบิร์กแทนเพิ่งรู้นะพี่สตาเฟนเบิร์กเนี่ยอายุ53เองนะเออ53ใกล้ๆผมเลยเว้ย <laughs> แต่ผมดูหนุ่มกว่า <laughs> นะครับพูดง่ายคือ ตัวสตาเฟนเบิร์กเนี่ยเข้ามาพร้อมกับพี่มิเกลต้าได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ช่วยตั้งแต่ปี 2019 นะแล้วก็เคยมีประสบการณ์ที่เป็นผู้ช่วยของหลุยส์ฟานการในการคุมแมนยูมาแล้วด้วยแล้วก็เคยช่วยไลอันกิ๊กมาแล้วนะครับตัวของสตาเฟนเบิร์กเนี่ยเคยช่วยไลอันกิ๊กที่ตอนที่ไลอันกิ๊กเนี่ยไปคุมทีมชาติเวลส์นะผ่านการเป็นเฮดโค้ชมาแล้วของแก๊งที่เคยเล่าให้ฟังครับในเบลเยียม เป็นเฮดโค้ชเนี่ยนะแต่ว่าตอนนั้นคุมได้ไม่เท่าไหร่ก็ถูกปลดเพราะว่าผลงานไม่ค่อยดีครับ อันนี้เป็นข่าว นะเป็นข่าวเฉยๆว่าเขามีความสนใจแต่ Arsenal ของเรายังเงียบซึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นว่า สตาเวนเบิร์กยังไม่ไปหรอกครับยังมีความสนุกยังอยู่พิสูจน์ฝีมือกับ Arsenal ในการที่จะทำผลงานยังไงก็ได้ให้ปีนี้ Arsenal ไปได้สูงที่สุดไปให้ไกลที่สุดนะอย่างว่านะทีมมันเก่ง <laughs> ทีมเก่งผลงานดีทั้งนักเตะทั้งโค้ช ถูกจ้องเลยนะหมอก็ไปแล้วไหมอาจารย์หมอที่ตอนนี้ไปอยู่แมนยูอ่ะอันนั้นเขาอยากจะไปอยู่กับครอบครัวเขาที่แมนเชสเตอร์นะครับ บ้านภรรยาอยู่ที่แมนเชสเตอร์เขาอยากจะไปใช้ ชีวิตช่วงปลายให้อยู่ใกล้ๆกับครอบครัวอันนั้นเราเข้าใจได้สำหรับอาจารย์หมอที่เคยเล่าให้ฟังนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ เช้าวันนี้นะผลงานในฟุตบอล ของ ทีมจากอังกฤษเมื่อวานนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมีนิวคาสเซิลนะครับมีนิวคาสเซิลที่ไปเปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์นะนอกนั้น Arsenal แมนยูเนี่ยชนะได้ในโอ้โหถือว่าเป็นดราม่าและยังมีดราม่าไม่จบด้วยในรายของแมนยูเนื่องจากว่าอย่างนี้ เราเสียแมนยูเสียจุดโทษนะครับแล้วก็โอนาน่านี่เซฟได้ไอ้ลูกที่เอาเท้าไปเขี่ยที่จุดโทษนะผมไม่มองไม่เป็นประเด็นหรอกนะมันเป็นเรื่องของเทคนิค <laughs> นะถ้าเห็นใครเอามาเขี่ยแล้วก็วิ่งวิ่งไปกบแค่นั้นเองอันนั้นไม่เป็นประเด็น แต่ประเด็นหลังเกมที่สำคัญก็คือเรื่องของลายของไอ้กานาโชเนี่ย ที่ไปเม้นไปโพสต์ซึ่งผมเข้าใจเจตนาของเด็กมันนะต้องการที่จะชมโอนาน่า นะแล้วโอนาน่าเมื่อวันก่อนเซฟเป็นฮีโร่นะแม็กควายยืนบงประตูชัยโอนาน่า เซฟจุดโทษให้ได้3แต้มนะครับความดีใจอ่ะก็เลยแซวเพื่อนร่วมทีมในอินสตาแกรมนะลงภาพโอนาน่านะแล้วสุดท้ายมันมีภาพเป็นภาพกอริลลา 2-3 ตัวอยู่ข้างบน ซึ่ง ถามผมว่ามันเป็นการแซวเพื่อนน่ะ แซวเพื่อนน่ะเฮ้ยเก่งมากโอ้โหไอ้บึกแม่งเซฟลูกนี้ได้เว้ยเนี่ยคือแซวเพื่อนแต่ลืมไปว่า FA แม่งก็อ่อนไหวในยุโรปมันก็อ่อนไหวโดยเฉพาะเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติพันธุ์หรือก็เหยียดสีผิวอันนี้เขาค่อนข้างซีเรียสต้องยอมรับนะครับว่าเขาซีเรียสจริงๆเพราะฉะนั้น เนี่ยอย่างที่ ปอกแขนกันอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะเอ๊ะอะไรนี่คือการรณรงค์การเหยียดสีผิวการรณรงค์ งดเว้นการเหยียดเชื้อชาติพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่การนาโชทำ ผมบอกเลยนะไอ้น้องมันเพื่อจะแซวเพื่อน แซวเพื่อนอ่ะโหพี่แม่งสุดยอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอ๋อแม่งบึกถึกเว้ยแต่ว่าดันไปทะลึ่ง <laughs> ไปเอาภาพแล้วเขาไม่ซีเรียสเขาไม่ขำด้วยองค์กรน่ะเพราะว่าเขารณรงค์อยู่ไงเพราะฉะนั้นอาจจะมีการลงโทษนะครับเพราะว่าตัวอย่างของพวกนี้ถึงแม้จะเป็นการแซวเล่นๆเนี่ย ถูกลงโทษมาแล้วในรายของแบร์นาโดซินวาก็เคยถูกแบน ใช่ไหมใช่รายของแบร์นาโดซินวาถูกแบนแล้วก็ถูกปรับเงินตอนนั้นไปแซว เมนดี้ ไปแซวเมนดี้แล้วก็มีภาพอะไรสักอย่างเนี่ยแบร์นาโดซินวาก็ถูกแบนไปแมตช์หนึ่งแล้วถูกปรับไป 50,000 ปอนด์ ตัวของเอดิสันคาวานี่ก็เคยถูกแบนนะถูกแบน3นัดด้วย บาโตเลลลี่ก็เคยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ เข้าใจว่าเขาทำเพื่อแบบแซวเพื่อนอ่ะแต่ว่าพอมันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็ทาง PMA FA ก็พยายามรณรงค์เรื่องนี้แหละซึ่ง <laughs> ถามมันเป็นสองมุม ไม่ตั้งใจหรอกแต่ FA อ่ะคงเอาแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนี้เขารณรงค์เรื่องนี้จริงๆเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของอีกเรื่องนึงที่แบบมีข่าวแบบโหค่อนข้างที่จะซีเรียสเลยว่า จะโดนหรือไม่ก็คือในรายของสโมสรเอเวอร์ตันครับ สโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะโดนหักแต้มเนื่องจากว่า ทำผิดกฎ แฟร์เพลย์นะในเรื่องของการใช้เงินน่ะ3 ปีที่ผ่านมาอย่างนี้ครับในกฎเนี่ยเขาตามเขามีอย่างนี้ว่า3 ปีที่ผ่านมาแต่ละทีมจะขาดทุนได้ไม่เกินปีละ105ล้านปอนด์ นะไม่เกินปีละ105ล้านปอนด์นะครับแต่ ตัวของเอเวอร์ตันเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนไปเยอะมาก นะขาดทุนไปเยอะมากจริงๆครับรวมแล้ว3 ปีขาดทุนไป371ล้านปอนด์ขาดทุนไปประมาณ 16,000 กว่าล้าน ซึ่งตามกฎเขาให้ขาดทุนได้แค่ปีละ105ล้านถ้าเต็มที่จริงๆนะ ก็ประมาณ320เนี่ยคงเนี้ยแต่นี่เวอร์ไปเป็น371ล้านเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นการขาดทุนสูงเกินกว่าที่ทุกสโมสรได้รับอนุญาตนะครับทำให้ตอนนี้สำนักข่าวเทเลกราฟเลยนะ ยืนยันเลยว่า เอเวอร์ตันมีสิทธิ์เข้าข่ายที่จะถูกลงโทษนะครับลงโทษก็คืออาจจะโดนตัดแต้ม12แต้มและมันจะลามไปถึงของแมนซิตี้ด้วยมีหลายคนบอกว่าทีมแมนซิตี้เงียบ <laughs> ผมว่ามันเงียบไปจริงๆเมื่อปีก่อนที่เราตามข่าวว่าเรื่องของที่เขาจะลงโทษแมนซิตี้ใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่มีข่าวกระพือนี้มาในเรื่องของ เอเวอร์ตันเนี่ย นะแต่เอเวอร์ตันเขาก็อ้างไงเขาก็อ้างว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เจอเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับเดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะอุทธรณ์แล้วเขาจะ ต่อสู้กันยังไงแต่แนวโน้มเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่ามีโอกาสที่จะถูกลงโทษแต่ถ้าเผื่อสมมติเอเวอร์ตันลงโทษแมนซิตี้ก็น่าจะโดน อันนี้แบบเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาคงต้องต่อสู้กันในศาลแหละเพราะว่าเสียหายนะครับนะเสียหายนะครับแมนซิตี้เนี่ยหนักกว่าเอเวอร์ตันอีกนะ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในเรื่องของกฎ F1 H2 อะไรพวกนี้จำได้ไหม แมนซิตี้ทำผิด ร้อยกว่าครั้ง <laughs> ทำผิดกฎไอ้พวกนั้นร้อยกว่าครั้งนะแล้วก็ผมคิดว่า แหม แมนซิตี้เงียบแต่ว่าพอมาไล่เอเวอร์ตันกลับโดนกระพือขึ้นมามันจะทำให้น้ำที่นิ่งๆแล้วกระพือกลับขึ้นมาอีกครั้งหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ลองตามดูแล้วกันนะครับ โปรแกรมเมื่อวานนี้ทางพรีเมียร์ได้คลอดออกมา ใหม่แล้ว นะในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันในช่วงของเดือนพฤศจิกาโดยเฉพาะเดือนของธันวาคมเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาดูแนวโน้มว่าแต่ละทีมมีโอกาสที่จะเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนะก็มีการย้ายวันย้ายเวลาโดยเฉพาะคู่ของเรานะครับบางวันนี้เตะวันเสาร์ต้องโยกไปเป็นวันอาทิตย์ นะบางวันนี้อาจจะต้องเตะ4 ทุ่มอาจจะต้องโยกไปโลกไปคู่ดึกมีอยู่แมตช์หนึ่งเตะตี 3:15 <laughs> มีอยู่แมตช์หนึ่งในวัน29ที่ Arsenal จะเปิด29 ธันวานะที่ Arsenal จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมเนี่ยเตะตี 3:15 โอ้โห โคตรโหดเลยนะแมตช์กับลูตันทาวเอาง่ายๆใกล้ๆนะ6 ธันวา 6 ธันวาก็เตะไปเยือนลูตันทาวครับเตะตี 3:15นะ กับแอสตันวิลล่าก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับเตะกับเบรนท์ฟอร์ดก็เที่ยงคืนครึ่งโอ้โห แม่งหนุกหนานจริงๆนะเวลาที่เขาเปลี่ยนนะมีเร็วหน่อยในคู่ของมกราเนี่ยโอ้โห Arsenal เจอคริสตัลพาเลซเตะทุ่มครึ่งโอ้ได้ดูคู่หัวค่ำหน่อยตรงนั้นยาวเลยครับ24 ธันวาที่จะเตะกับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าแม่งจะจัด meeting นะจัด meeting แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Arsenal ครับแต่พี่แกเตะเที่ยงคืนครึ่งโอ้ คิดว่าไม่น่าไหวนะครับเอาอย่างนี้โดยทรงแล้วตอนนี้ บอกล่วงหน้าไว้ก่อน เดี๋ยวจะมี meeting นะครับซึ่งดูแล้ว เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับคุณแอนแล้วคุณแอนบอกเดี๋ยวรอเรื่องของการจัดเวลาก่อนแล้วก็เวลาเมื่อวานคุณแอนก็ส่งมาแล้ววันที่ดูแล้วดูดีๆมากเลยก็คือแมตช์วันที่17นะครับ17 ธันวาคมนะ17 ธันวาคม 3 ทุ่มเวลาดีด้วย Arsenal จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะของไบรตันเป็นการล้างตาจากปีแล้วที่เราแพ้ไบรตันเละเลยคาบ้าน 4-1 ใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยววันเนี้ยที่17 ธันวาคมครับเวลาดีด้วย น่าจะมี meeting เดี๋ยวผมขอ confirm สถานที่อีกทีหนึ่งตอนนี้ดูไว้2ที่ นะครับดูไว้2ที่เก็บตังค์ไว้แล้วกันนะ อยู่ในกรุงเทพแน่นอนครับไม่เลียบด่วนรามอินทราก็คงแถวรามอินทราแหละก็เดี๋ยวคงมีประมาณนี้เดี๋ยวจะแจ้งความขึ้นได้ทีแต่ว่าแน่ๆนะก็คือวันที่17 ธันวาคมนะครับ Arsenal กับไบรตันนะดูแล้วดูวันตรงนี้ที่แล้วโอเคที่สุดใช่ไหม Arsenal กับไบรตันตรงกับวันเสาร์นะ17 ธันวาน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับเพราะนั้นก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะเตรียม สตุ้งสตังไว้แล้วกัน17 ธันวาตรงกับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะก็ถือว่าเป็นวันที่สบายๆแหละนะครับก็อาจจะมีหลายท่านที่ต้องตื่นเช้าไปดูไปทำงานหน่อยก็ไม่รู้ก็เตรียมสภาพร่างกายแล้วกันเพราะว่านอกนั้นวันอื่นๆมันไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะเวลามันดึกไปเที่ยงคืนกว่าตี 3กว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมัน ไม่โอเคแล้วก็บางแมตช์เนี่ยก็ดูแล้วมันเฉยๆอะแมตช์ไม่ค่อยมีความหมายก็เลยยังไม่อยากที่จะ อย่าง2 ธันวาเนี่ย2 ธันวากับ Arsenal กับวูฟ2 ธันวา Arsenal กับวูฟนะก็ 2 ธันวาเป็นวันเสาร์ Arsenal กับวูฟแฮมตัน ก็เป็นอีกวันหนึ่งน่าสนใจนะครับงั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันไม่2ธันวาก็17ธันวาแล้วกันว่าจะเป็นวัน meeting เดี๋ยวผมขอ confirm สถานที่เวลาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเตะกับวูฟก็เตะ3 ทุ่มก็ไม่ดึกนะวันเสาร์แต่ถ้าเตะกับไบรตันวันที่17เนี่ยก็อาจจะ วันรุ่งขึ้นพี่น้องจะต้องหลายคนไปทำงานก็อาจจะไม่สะดวกหน่อยเดี๋ยวผมขอตัดสินใจอีกทีและขอแจ้งแล้วกันนะครับแต่ธันวาเรามี meeting แน่นอนนะสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับอ้าวฝากอีกครั้งหนึ่งสนับสนุนสินค้าคนไทยด้วยนะครับโอท็อปสมุนไพรน้ำมันตราดอกโม ผลิตภัณฑ์โอท็อปจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับ บรรเทาอาการหวัดนะวิงเวียนเป็นลมหายใจโล่งสดชื่นผ่อนคลายนะโอ้โห ทั้ง ขมับนะครับเขาบอกหน้าท้องก็ได้นะเวลาเกิดท้องอื่นๆเนี่ยใช้ก็ได้นะครับ มีสายข่าวบอกมามีสายข่าวกับเจ้าของแล้วเขาบอกมานะทาที่บริเวณหน้าท้องเวลาท้องอืดๆแบบ แน่นๆน่ะก็ทาได้นะแล้วผมเนี่ยผมทาหน้าอกตอนก่อนนอนโอ้มันจะเย็นแล้วก็หลับไปเลยเมื่อคืนนี้หลับ ยาวเลยนะครับตียาวมาเลยตื่นมาตอนตี 5เนี่ยเมื่อกี้นี่เองนะก็สบายๆนะครับเพราะนั้นก็ สนับสนุนสินค้าของคนไทยด้วย140 บาทครับส่ง30 บาททั่วไทย สนับสนุนคนไทยด้วยกันครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมผลิตภัณฑ์โอท็อปอันดับหนึ่งจากบางปลาม้าสุพรรณบุรีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามอัปเดตกันในแมตช์ที่เราจะต้องเตะกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะในแมตช์ของวันเสาร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็เวลาดีด้วยไม่ดึกนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ดึกแล้วก็เป็นแมตช์ที่อาจจะแบบ ดูแล้วเบาหน่อยไหม เตะ3 ทุ่มอาจจะดูเบาๆนิดนึงดูแบบไม่เครียดนิดนึงแต่ว่าเราไม่ติดประมาทเดี๋ยวมาดูความพร้อมกันอีกทีนะเพราะหลายแมตช์ที่ผ่านมาโอ้โหทั้งแฟนบอลทั้งพวกเราด้วยดูบอลกันแบบโอ้ยอุตลุดเลยนะเครียดนะแต่ดูมีความสุขแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว ชื่นใจสวัสดีครับ